รสชาติมันเหมือนจะเป็นเหมือน แกงอ่อมมันก็ไม่ใช่นะ ก็มีเครื่องเทศทางเหนือแต่มันมีไอ้ ผักชะอมด้วยมันหอมครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ก็มาที่สวนเหมือนเดิมนะครับก็ นอกจากมาดูสวนแล้วเดี๋ยว จะหา อะไรไปทำกินด้วยนะครับ มะเขือพวงมันออกเยอะนะครับแล้วก็ ใบพริกที่ต้องมาเด็ดนะเดี๋ยวผมก็ไปทำเมนูใบพริกดีกว่าเนาะ แล้วก็มีข่าขุดแล้วนะข่า ไม่ต้องไปซื้อนะข่านี่ผมปลูกไว้หลายปีมากนะครับ แล้วก็มะเขือพวงนะ โอ้มีเยอะนะครับ ใส่เยอะก็ไม่อร่อยเนาะ เอาไปแค่พอเนาะนี่ แก่แล้ว นี่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไป สวนข้างๆนู่นก่อนเผื่อเขามีอะไรให้ผมกินบ้างวันนี้ผมอยากกินแกงผักอีกแล้วนะครับ นู่นเดี๋ยวหาสวนนู่นก่อนสวนนู่นมีผักเยอะ ต้องขอ ใบพริกเด็ดมาแล้วนะ แล้วก็มีมะเขือ เปาะอยู่ลูกสองลูกมาฮะ แต่ที่จริงเก็บไว้ที่บ้านแล้วนะครับ แยกผักเคียวด้วยนะผักเคียวกำลังงามเลยแยกใส่ถุงใหญ่ไว้นะ นี่เห็นไหม อันนี้มะเขือกลับหัวที่ใครได้ดูแต่แรกๆกินลูกได้ตลอดเลยนะ มะเขือกลับหัวนี่ นี่ผักเคียวผมแยกไว้ แล้วก็ แยกไว้เดี๋ยวอาจจะหาที่ทำนะ เขาชอบร่มเดี๋ยวต้องมารดน้ำเดี๋ยวไปหา แนวกินก่อน พริกก็ออกลูก แล้วนะฮะก็ปล่อยแล้วเนาะมันออกแล้วนะทำไงได้ กะเพราก็นี่ตัดยอดทิ้งกระจายเลยเพราะมันดอกนะไม่ให้มันดอก มันดอกก็ตัดทิ้งนะครับ ผักเคี้ยวมันปลูกกลางกลางถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นหมูแสดงมันจะสวย แล้วก็ โหระพา งามเลยนะครับนี่ก็ได้ประมาณ จะ2 อาทิตย์ละนะครับลงดิน ผมก็เลยมาพรวนดินไว้นะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เมื่อกี้มีพริกใบพริกถุงนึงละ อันนี้ก็ได้มะเขือได้ขาละ ไปดูที่อื่นก่อนว่าเขามีอะไรกินบ้าง บวบก็ขึ้นเร็วๆนะ ต้องไล่ปลูกอีกนะครับเนี่ยเห็นไหม ปลูกเสร็จปุ๊บเมื่อวานปลูก วันนี้ขึ้นใหม่ละนะขึ้นใหม่ละ จะดูเขาจนกว่าจะขึ้นข้างบนค้างนะ ไปฮะไปหาแนวกินกันไป สวนเนี้ย นะครับก็เป็น สวนใกล้ที่ผมอยู่ พี่เขามาช่วยเหลือ ผมตลอดเลยนะ ปูผ้าเอ่ยทำน้ำหยดเอ่ยเนาะ ที่ผมเคยมาตกปลานะครับ วันนี้เรามาดูเขาก่อนว่าเขามี ตอนนี้ผมต้องการชะอมกับถั่วฝักยาวสัก 4-5 อันเนี้ยเอามาแกงผักนะแกงแคทางเหนือนะ เห็นใบพริกไม่ได้ ไปหาดูก่อน ไปหาเจ้าเขาก่อนเนาะขอก่อน มะนาวกระดกดก อู้หนุนมีชะอมด้วยเราเอาแต่ยอดมันสักหน่อยก็พอชะอม ที่เขาปั๊มน้ำ ตอนนี้ก็ลำบากนะน้ำมันเริ่มแห้งมากแล้วนะครับฝนไม่ตกสักที เนี่ยที่เขาเลี้ยงบ่อกบ ที่เขาปลูกพริกอยู่นู่น เอ๊ะ ขอถั่วสัก 3-4 อัน เอามาแกงใส่ผักหน่อย แล้วก็ยอดชะอมสักหน่อยนะ นี่ดูพี่เขาทำนะครับ พี่เกษมนะเขา โอ้ทำหลายอย่างนะครับมะนาว นะเดี๋ยวไปนู่นเด้อ เลี้ยงกบนะพี่เขาได้ขายทุกวันนะครับแถวนี้ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาพี่เขาได้ขายปลาไอ้ที่ใครดูปลาหมอไอ้ปลาที่ทอดแหวันนั้นน่ะ ปลากระดีที่เต็มน่ะ พอมีคนมาเห็นนะฮะที่ผมโพสต์ไปก็ เขามาซื้อที่สวนเลยนะครับกิโลละ50 บาทเนาะโอ้แกทอด ขายไม่หวัดไม่ไหวเลยนะฮะ อันนี้เป็นถั่วที่ น่าจะปลดระวางแล้วเดี๋ยวเราเลือก เอาแก่หน่อยเนาะไปแกงแคนี่มันต้องแก่หน่อย หนุ่มบ้างแก่บ้างนะครับประมาณ เนี่ย เอาไม่เยอะนะครับ ขอบเดียวนักเนาะรักบเดียวน้อย <laughs> อันนี้ขอเอาเยอะไม่อยากเอาเยอะแต่พี่เขาก็ ไม่ได้ว่าเนาะ นี่ ขอแล้วไม่ได้เอาเยอะ ได้ยินเสียงน้ำหยดจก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 แล้ว ที่นี่ใช้น้ำหยดนะจะประหยัดน้ำหยด เอานิดเดียวนิดเดียว เยอะ พี่เขาจะโละทิ้งแล้ว เอาไม่เยอะเนาะเพราะว่าที่พี่บอกเอาเยอะๆเอาเยอะๆสงสัยจะเอาเยอะนะ <laughs> แบบแก่ๆอย่างเงี้ยมันอร่อยนะครับมันมีเม็ดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเอามาแกงแคนี่มันสุดยอดเลยผมบอกนะ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะกินเม็ดในมันด้วยนะครับอย่างเงี้ยเนี่ย แก่มากไม่ดี เอาแก่แบบมีเม็ดอะเม็ดใหญ่อะ เอามาแกงแคสุดยอดนะ พอดีเมื่อเช้าไปเจอ เริ่มมาเจอไอ้ใบพริกก่อน ที่เราเด็ดเนาะ เห็นแล้วก็อยากกินแกงแคหนังเลย ทีนี้พอเจอแกงแคหนัง เมื่อเช้าไปเจอหนัง อะไรวะจืดๆงูเปล่าวะ ประมาณเนี้ย หนุ่มบ้างไม่บ้างเนาะ คนเมื่อเช้าได้หนังวัวต้มนะมา แล้วก็วัตถุดิบมาอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยมันต้องได้กินหน่อยนะ ก็คือยอดเอาผักใบชะอมอะ เอาหน่อยนึง ให้มันได้กินนะครับ ยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งออกแล้วเราเด็ดให้เขาเลย โอ้ เหมือนผีหลอกเลยพี่เขามาเร็วมาก นี่ พอได้กินพอได้กิน เดี๋ยวเราก็ไปทำกันครับ เอาใบมันเอายอดมันเนาะ ประมาณเนี้ยนะ แกงแคแกงแค อยากรู้สูตรนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับเดี๋ยวเราไปทำก่อนตอนนี้ยังอยู่สวนอยู่เลย ไม่รู้ไปทำกี่โมง น้ำผมก็ยังไม่ได้รดนะ เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้ยป่านะ เจ้าของสวนใจดีนะครับปลูกทุกอย่างนะพริกเพิ่งมีพื้นที่ว่างแล้วนะ ดู ครับมาถึงบ้านแล้วนะโอ้โหถึง มืดค่ำไปหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มัวแต่ ซ่อมปั๊มน้ำ รดผักนะ ก็มาแกงแคหนังอย่างว่าเลยนะครับ นี่คือ ตอนนี้ผมก็ต้มหนังมันต้มมาเปื่อยแล้วเนาะนะครับผมก็มาใส่เกลือแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ทำน้ำพริกนี่น้ำพริก นี่ไม่มีอะไรมากนะครับ น้ำพริกนี่ที่เราจะต้องใส่เลยก็คือ มีพริกแห้ง ข่านะ ตะไคร้นิดหน่อยนะครับเม็ดผักชีนะครับ หอมขาวหอมแดงนะ แล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ถ้ามีมะแหลบใส่มะแหลบนะ ครับส่วนเดี๋ยวผักเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวน้ำพริกนี่ผมจะใส่น้ำล้างครกแล้วเทใส่เลยนะรอมันเดือดตอนนี้เอาพริกใส่ใน อันนี้แล้วนะครับ น้ำล้างครก นะครับ อันนี้ก็แกงแคหนังนี่ก็คือสุดยอดนะหนังที่จริงทางเหนือทำได้หลายอย่างนะครับส่วนใหญ่เขาใช้แกงแคก่อนใช้ตีนควายเผา แล้วมาต้มนะครับแล้วก็มาแคะเอาเนื้อเอาเอ็นมันนะเป็นเหมือนคอลลาเจนนะมาแกงนะครับ แต่นี่มันมีเนาะที่นี่เราก็ตั้งหนังวัวนะครับ ผักนะครับ ผักที่ผมมีนะ ที่จริงมันขาดผักเผ็ดนะผักเผ็ดคืออีสานเรียกผักคาดหรือ นะเขาเรียกผักคาดนะเนาะ แต่ว่าผมมีพวกใบพริกเนาะใบพริกมะเขืออย่างที่เห็นกันนะผมก็ไปขอข้างสวนมาแล้วก็มี ใบปูนก อีสานเรียกผักอีเลิศ คนไทยเรียกชักพลูนะ แต่ที่จริงอ่ะเดี๋ยวผมใส่ในดอกงิ้วด้วยนะดอกงิ้วที่เขาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ถั่วอะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็น มันมีขาดอีกอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่า สะข้านทาง จังหวัดน่านเขาเรียกสะข้านนะทาง บ้านผมพะเยาเชียงรายเชียงใหม่แล้วมันนี้จะข้านนะ อันนั้นอ่ะเป็นสมุนไพรอันนึงนะครับ นี่เน้นผักเลยนะนี่สมุนไพรจะข้านเนี่ยใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันหอมมากนะครับ หอมแบบ เครื่องเทศเนาะ พูดไปทันจบเลย นะครับก็จะมีสะข้านนะและจะข้านนะจะเป็นเถาวัลย์นะครับ เป็นเถาวัลย์แล้วก็ เราก็จะเอาซอยเป็นแผ่นนะมาแกงใส่ มันกินแล้วมันจะเหมือนเครื่องเทศอย่างหนึ่งนะครับมันจะหอมนะครับ ใครอยากรู้ก็ลองไปพิมพ์ครับว่า จะคาดหรือสะคาดนะนั่น นะครับเดี๋ยว อันนี้ผมรอให้เดือดแต่ว่าผมจะใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะ น้ำปลาร้านี่ จะเป็นน้ำปลาร้าพัชไลเลยน้ำปลาร้าเราทำเองก็ได้นะครับแล้วก็ใส่แล้วก็ชิมนะ และที่เหลือปรุงรสนะครับ เพราะว่าพริกเนี่ย เมื่อกี้บอกใส่พริกบอกพริกก็เป็นพริกแห้งนะครับ ส่วนลูกโดดใครใส่ก็ใส่นะลูกโดดถ้าปกติใส่ลูกโดดใครเก็บเขาจะเก็บใบพริกยอดพริกมาใส่ลูกโดด ก็คือเด็ดมาเลยนะครับแล้วใส่ไปด้วยนะ แต่ใบพริกเนี่ยผมใส่เยอะเลยเพราะผมมีเยอะนะครับ เก็บเป็นสวนก็ได้นะ มันก็จะ กินน้ำจะร้อนมีขับเหงื่อขับอะไรออกเนี้ยเราอาจจะ ขับสารพิษออกจากร่างกายบ้างนะครับ อันนี้ก็ ใส่ พริกไปแล้วเนาะ เกลือพริกนะครับ โอ้โหสุดยอด ก็ตุ๋น ถ้าใครอยากใส่ข้าวคั่วก็ใส่ได้นะ มันจะเป็นแกงถ้าเป็นแกงแคหอยก็ใช้เครื่องประมาณนี้ก็ใช้หอยจุ๊บหอยขมตัดตูดเสร็จปุ๊บเนี่ยข้าวคั่วเขาใส่ เดี๋ยวไปอุดตามหน้าหอยทีนี้ใครจะใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่รอมันเดือดนะอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่ผักไปผักเยอะครับผักเต็มเลย โอ้ เน้นผักเน้นผักครับ เอาครับตอนนี้ก็ ดูแล้วเนื้อวัวก็มันเปื่อยเปื่อยบ้างเนาะตอนนี้ก็ใส่ผักเลยนะครับ นี่ เมื่อกี้ไปเติมลูกโดดนะครับ นี่ อีกอย่างหนึ่งนะให้หอมนะผมบอกให้เลยนะครับใส่ ไอ้ ผักชีฝรั่งเนาะ ทางเหนือเรียกหอมป้อมเปอร์ <laughs> ของผมมีอยู่หน่อยนึงนะไปเด็ดมา <coughs> ชะอมเมื่อกี้ก็ ขาดไม่ได้นะใส่ไปหน่อยนึงนะครับ เมื่อวานโชว์ ทำแกง ข้าวโฮะไปนะวันนี้ก็ มา แกงแคหนังวัวเหมือนเดิมนะ ที่เคยทำมาหลายครั้งนะครับที่เคยเห็นเนาะว่ามันอร่อยนะ ผักเยอะๆอย่างเงี้ยครับสุดยอดเนี่ย โอ้ รสชาติมันเหมือนจะเป็นเหมือน แกงอ่อมมันก็ไม่ใช่นะ เพราะมีเครื่องเทศทางเหนือแต่มันมีไอ้ ผักชะอมด้วยมันหอมครับนี่หอม ถ้าคนเคยกินเนี่ยเขาจะอันนี้เลยนะครับ รู้ว่ามันอร่อยเลยนะนี่ นะครับ เนี่ยโอ้ยหอม ที่จริงใส่แค่ ผักมันสุกสักหน่อยนะสัก5 นาที กินได้แล้วนะ ชิมก่อนเนาะ โอ้โหไม่ต้องปรุงอะไรเลย ข้าวเกลือข้าว ส่วนเผ็ดเนี่ย ถ้าเราใส่พริกแห้ง ผมใช้พริกป่น ที่เป็นพริกแห้งนะครับ มาตำใส่ อันนี้รอให้มันอันนี้ก่อน ถ้าใครชอบเผ็ดก็เนี่ย มันแกงกลางๆเนาะบางคนเขาก็ไม่ชอบเผ็ดมาก ถ้าเผ็ดนี่เขาเลยมีลูกโดดไง รักครอบครัวนะ ลูกกินไม่ได้หรือใครกินไม่ได้เผ็ดมากเนี้ยเราก็เอากลางๆไว้แต่เราใส่ลูกโดดนี่เห็นไหม เราเข้ากันได้ นะครับ เพียบเลยเนี่ยทีนี้กินหมดไหมเนี่ยคนเดียว ต้องห่อแบ่ง และอย่างหนึ่งนะครับ แนะนำก็คือถ้าแกงหน้านี้คือแกงเสร็จปุ๊บรอเย็นใส่ตู้เย็นนะครับแล้วก็ถ้ากินก็มาอุ่นเนาะไม่งั้นมันจะเสีย นะครับ นี่ ครับหอมครับนี่แกงแคหนังวัวนะครับนี่ โอ้สุดยอดครับสุดยอด ก็คงไม่ต้องบอกนะครับตอนกินนะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอ นะครับผมได้กินผมก็หิวข้าวแล้วนะครับ แล้วเจอกันครับกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองครับ สวัสดีครับ